กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะก็อยู่ผมนะมีข่าวสารเกมใหม่มานะก็คือ Seven Knights ที่ประโคมข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะคนที่เล่นกับผมตอนสมัยก่อนนะที่เป็นเซิร์ฟ อ่าเกาหลีจะรู้เลยว่าเกมนี้นะค่อนข้างจะดีมากภาพกราฟิก เนื้อเรื่องทุกอย่างสุดจัดมากนะฮะสวยมากมีปรับมุมกล้องแบบใกล้แบบไกลแบบนู้นแบบนี้นะฮะพัฒนาด้วย Unreal Engine โฟร์ นะฮะซึ่งใครเล่นกับผมช่วงนั้นจะรู้เลยว่าสนุกโคตรๆนะตัวละครมีเยอะมากๆนะฮะให้เราเลือกใช้โคตรเยอะนะฮะ แล้วแต่จะมีจุดหนึ่งคือจุดที่ฟาร์มอาอาวุธนี้โคตรนานนะฮะเสียอย่างเดียวนะฮะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรติเลยนะฮะภาพทุกอย่างดูดีหมด เล่นมันนะฮะทุกอย่างดูดีไปหมดใช้เวลานานเยอะมาก ถ้าใครคิดจะเล่นเกมนี้นะฮะต้อง งดเกมทุกอย่างนะฮะแล้วก็เล่นเกมนี้เกมเดียวนะฮะ อ่าถ้าใครคิดจะเล่นแบบยาวๆเร็วๆนะแต่ถ้าใครเล่นเรื่อยๆเนิบๆก็ไปได้เรื่อยๆครับผมหาโครงหาของแต่ละวันนะอ่าก็พา co-op co-op พาเพื่อนเล่นได้สนุกสนานน่ะมีทุกอย่างใน เอ็ม เอ็ม โอ ที่มีนะฮะ อ่าแล้วก็มีตัวละครละครใช้เยอะมากนะฮะ ศึกษาดีๆตัวละครตัวไหนนะฮะเอามาเข้าทีมนะฮะโคตรดีนะภาพสวยมาก ก็อันนี้ก็เป็นเกมอ่า gameplay ของทาง อ่าของเขาอะเนาะ Seven Knights เขา เอา trailer มาให้ดูนะว่า มีอะไรบ้างเขาจะแนะนำเอาชนะบอสด้วย skill ที่ทรงพลังนะ อ่าใช้ตัวละครนู้นตัวละครนี้สับเปลี่ยนตัวละครนั้นตัวละครนี้นะฮะมีลง dungeon หาอาวุธนะฮะมีล่าเนี่ยเนี่ยเหมือนกันเนี่ยนะล่าบอส ช่วยกันนะฮะคือภาพสวยเอาง่ายๆแต่ผมก็ ถามว่าเล่นไหมก็เล่นตามกระแสนะฮะแล้วก็จะมี Seven Knights อีกอีกอันนึงนะฮะ ที่จะมาต่อจากเนี้ยเออสวยกว่านี้อีกนะฮะแต่จะมีมานะผมเนาะ ภาพจะสวยกว่านี้อีกนะอันนี้ก็เป็น Seven Knights สองที่ใครหลายคนที่เล่นเซิร์ฟเกาหลีมาเป็นปีที่แล้วอ่ะนะเออจะเข้าใจว่าเล่นแบบยังไงสนุกยังไง ก็ภาพสวยมากบอกตามตรง สีจง ซี จี ภาพแบบดูดีมันหมดเลยภาพสวยสุดๆเลยนะฮะเอาง่ายๆ ก็อย่าลืมมาลงทะเบียนกันด้วยนะฮะผมก็เอาลิงก์ลงทะเบียนมาให้นะก็มีทั้งแท็บแท็บ iOS Android แต่ผมก็จะเอามาแค่ Android กับแท็บแท็บเนาะเอ้ย Android กับ iOS ก็ลงทะเบียนลิงก์อยู่ข้างล่างใต้คลิปผมได้นะก็ใครที่ไม่เคยเล่นก็ ลองเล่นดูภาพสวยนะฮะ เนี่ยอย่างนี้เลยเล่นแบบสวยอย่างนี้ก็คืออย่างนี้ในในในอ่าในเกมนะฮะ gameplay สวยแบบนี้เลยแล้วก็ ซี จี คัสอ่า cutscene ต่างๆนะภาพแม่งโคตรดีนะฮะ เนี่ยไอตัวแท้งเนี่ยเก่งนะ เออผมได้มาตอนนั้นนะโคตรเทพนะฮะ ได้ของดีก็ดีเลย นะยังไงก็มาลองเล่นกันนะฮะตัวนี้ก็เก่งนะใช้ตอนเริ่มต้นนะฮะ มีเยอะมากๆนะฮะยังไงก็ มาลองเล่นกันได้เนาะก็ลงทะเบียนไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะข่าวสารช่องผมด้วยนะฮะยังไงก็ ดูแล้วน้ำลายไหลก็รอวันที่สิบพฤศจิกายนนะฮะก็เจอกันแต่เช้านะฮะ แล้วก็บัวบัวใครก็แปดพฤศจิกายนเจอกันแต่เช้านะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้าคลิปนี้ก็มาบอกข่าวสารเพียงเท่านี้หวังว่า อ่า title นี้นะฮะเรียกน้ำย่อยเพื่อนๆได้นะก็อดทนรอนิดนึงนะฮะใกล้แล้วแหละนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับผม